มา แล้ว เบลล่าเป็นตัวนำ หงฮิรันติดตามที่สอง ชนะมงคลเริ่มแรงขึ้นไปติดตามที่สอง หงฮิรันที่สามหนุ่มโชคดีที่สี่ ที่โค้งป้ายสาม
เบลล่าชนะมงคล
เบลล่ายังเป็นตัวนำชนะมงคลติดตามที่สอง หงฮิรันที่สาม โค้งป้ายสองออกทางตรง เบลล่ายังเป็นตัวนำ เบลล่ายังคงนำอยู่ วัน ทูแมนโกติดตามที่สอง ขณะนี้เบลล่ายังเป็นนำทูแมนโกติดตามที่สองรักเกินร้อยที่สาม โอ้โหหายใจหมด มา แล้ว ตัวนำเล็กกล้าติดตามที่สอง คุณประกรณ์ที่สามพรประเสริฐที่สี่ นินมังกรที่ห้าผ่านป้ายสี่ ปาราดี เหล็กกล้าเป็นตัวนำ คุณสุขเกษมติดตามที่สอง ระฆังชัยที่สาม คุณประกรณ์ที่สี่ นินมังกรที่ห้าโค้งป้ายสองออกทางตรง เหล็กกล้ายังเป็นตัวนำ เหล็กกล้ายังคงนำอยู่นินมัง เหล็กกล้ายังเป็นตัวนำคุณประกรณ์ติดตามที่สองนินมังกรที่สาม28 มา แล้ว สอนเพชรเป็นตัวนำอเมซอนติดตามที่สอง
วุฒิที่สาม
เนตรส่องแสงที่สาม วุฒิที่สี่ ปาฏิหาริย์ที่ห้า ผ่านป้ายสี่ สอนเพชรยังเป็นตัวนำ คาราดิอเมซอนเริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวนำสอนเพชรติดตามที่สองโค้งป้ายสองออกทางตรงอเมซอนเป็นตัวนำสอนเพชรเป็นที่สองวุฒิที่สามอเมซอนเป็นตัวนำวุฒิติดตามที่สองอเมซอนยังเป็นตัวนำวุฒิติดตามที่สองสอนเพชรที่สาม แรกซองก่อนนะครับ ซองยังไม่พร้อมมาแล้ว ดวง ดาวิระเป็นตัวนำเจรไนติดตามที่สองบิ๊กไบที่สามศรีนครที่สี่ไม่มงคลที่ห้า คาราดี เจรไนเป็นตัวนำ ศรีนครติดตามที่สองบิ๊กไบที่สาม ดาวิระที่สี่วันมีโชคที่ห้า ที่โค้งปลายสามศรีนครยังเป็นตัวนำ เจียรนัยติดตามที่สอง วันมีโชคที่สามดาวิระที่สี่ คาราดีศรีนครยังเป็นตัวนำ เจียรนัยติดตามที่สอง วันมีโชคที่สามมาชั้นยอดเริ่มแรงขึ้นมาจากด้านนอกติดตามที่สามศรีนครยังเป็นตัวนำเจียรนัยติดตามที่สองสวัสดีครับทุกคนที่สาม
อะอย่างที่ไหน
มาแล้ว อุดมฤทธิ์เป็นตัวนำสวัสดีเจ้าเหนือติดตามที่สองให้เพชรที่สามคุณอัธพงศ์ที่สี่ขวัญใจคุณโชติที่ห้า อุดมฤทธิ์ยังเป็นตัวนำ สวัสดีเจ้าเหนือติดตามที่สอง ให้เพชรที่สาม คุณอัธพงศ์ที่สี่ แอปเปิลโบที่ห้า โค้งป้ายสองออกทางตรง อุดมฤทธิ์ยังเป็นตัวนำสวัสดีเจ้าเหนือติดตามที่สอง คุณอัธพงศ์ที่สามคาดาดี อุดมฤทธิ์ยังเป็นตัวนำสวัสดีเจ้าเหนือติดตามที่สองแรงมาทางด้านนอกคุณอัธพงศ์เป็นตัวนำขวัญใจคุณเชิดติดตามที่สองคุณอัธพงศ์เป็นรองคุณเชิดติดตามที่สองตรงนี้เจ้าเหนือที่สาม มา แล้ว ดาวินซี่เป็นตัวนำพอพิชิตติดตามที่สองอุดมเดชที่สาม กาดาดีดาวินซี่ยังเป็นตัวนำอุดมเดชติดตามที่สอง อุดมเดชเริ่มแรงขึ้นไปเป็นตัวนำดาวินซี่ติดตามที่สองขวัญใจน้องแป๊บที่สาม
มาน้องแฟบมาน้องแฟบ
เกื้อกูลที่สี่คาดาดี
มาน้องแฟบ
ดาวินซี่เป็นตัวนำอุดมเดชติดตามที่สองมาน้องแฟบที่สามโค้งไปสองทางตรง ดาวินซี่ยังเป็นตัวนำ พรพิชิตติดตามที่สองคาดาดี พร คาดาดีเกื้อกูลเป็นตัวนำพรพิชิตแรงมาทางด้านนอกเกื้อกูลยังคงนำอยู่พรพิชิตเป็นตัวนำเกื้อกูลติดตามที่สองดาวินซี่ที่สาม มาแล้ว จอมราชันเป็นตัวนำชัยโชคติดตามที่สอง มาเมฆที่สาม คาราดี ชัยโชคเป็นตัวนำจอมราชันติดตามที่สองมหาเมฆที่สาม ที่โค้งไปสาม ชัยโชคยังเป็นตัวนำ มาเมฆติดตามที่สองคาราดิชัยโชคยังเป็นตัวนำ ที่โค้งปลายสองออกทางตรง สิริมงคล เป็นตัวนำ ก้าวไกลติดตามที่สอง สิริมงคลมาเป็นตัวนำก้าวไกลติดตามที่สองหนุ่มโชคชัยที่สาม มา แล้ว
จบปอยัง
ผมลิขิตเป็นตัวนำ คาราดี ทวีโชคเป็นตัวนำ นี่ละ ผมลิขิต เป็นตัวนำทวีโชคติดตามที่สองปีปาที่สาม เห็นไหมนะเห็นเบอร์ก็
บ่
โค้งปลายสองออกทางตรง
โอ้หน้ากระดานเลยเว้ย <coughs> โชคชัยป่ะเนี่ย
ทรัพย์ขวัญชัย เป็นตัวนำคาดาดีหนุ่มนำชัยเป็นตัวนำหนุ่มนำชัยทรัพย์ขวัญชัยติดตามที่สอง
โอ้ โอ้
โอ้มาหาได้จุดก็ภาพแล้วเฮ้ย
โอ้ไข่เด็ดฮีทเว้ย
นอกนี่6 2 3 1